อยู่ๆก็มามอบตัว <laughs> สวัสดีครับ
มีสติ๊กเกอร์ไหมพี่ขอดูสติ๊กเกอร์หน่อย
เอาไหม
เอาครับ ว่าจะนี่อยู่เลยไม่กล้า
<laughs> ผมมีมากให้มากกว่าติ๊กเกอร์เอาไหม
อ่าคือ
ของรางวัลมีมากให้กว่าติ๊กเกอร์เอาไหม
ได้ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยว ผมมีเกมให้เล่นแต่ว่าเอาง่ายๆเลย เป่ายิงจูบ ถ้าเป่าชนะผมเดี๋ยวผมมีของรางวัลให้โอเคไหม
ได้ได้ครับได้ได้
เป่าเดียวเลยนะ
ได้
พร้อมยัง
ได้
มาหนึ่งสอง โอเค
<laughs>
<laughs> เก่งจริงๆเลย
พี่ผมลงคลิปด้วยปะเนี่ย
ได้เดี๋ยวลงให้ <laughs>
บ้าผมอยู่สี่แยกนี้เอง
อยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหน
สี่แยกแยกแยก
อ๋อฝั่งนี้เหรอ
อ่า
อันนี้สติกเกอร์
ครับ
อันนี้ของรางวัล
ครับ
อันนี้ของแถม
ขอบคุณครับ
ให้เพียบเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs> สวัสดีครับ
แต่เจอได้ที่หนึ่ง บ้านอยู่ใกล้
<laughs> ขนาด อยู่ใกล้ๆใช่ไหม เดินทางปลอดภัยครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ ครับผม
ครับ
ไว้ที่ครับผม
ครับ